สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับผม ทางเพจผู้แปลก็ข้างๆนี้เลย Kondog-Manga ครับผม ขอโทษที่หายไปนานนะครับ แล้วก็อีก 2-3 วันมานี้เดี๋ยวก็หายไปต่อ เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีเดือนหน้าแน่นอน ครั้งนี้สัญญาไม่มีปัญหาแล้ว ไปชมคลิปกันเลย พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทออกแบบขนาดเล็กทั่วๆไป คังอูจิน ผมขอลาออกครับ วันนี้ฉันได้ยื่นใบลาออก หอ จะลาออกจากงานเหรอ ได้สิ ฉันก็เบื่อนายเต็มทีแล้ว ใส่หัวไปเลย ครับ เข้าใจแล้วครับ แต่ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ผมจะส่งอีเมลค่าล่วงเวลาที่ยังไม่ได้รับ แล้วก็เอกสารเงินชดเชยการเลิกจ้าง กรุณาจัดการให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ถ้าขาดไปแม้แต่วอนเดียวแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนที่กรมแรงงานทันทีนะครับ โห งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ย คังอูจิน แกไอ้สารเลว นายพูดจริงๆด้วยอะ น่าอิจฉาจังที่หนีออกไปได้ แล้วนี่นายจะไปทำอะไรต่อ หืม ผมได้วีซ่า Work and Holiday มาแล้วนะครับ ก็คงต้องลองไปดูนะ ออสเตรเลียเนี่ย คังอูจิน นายเป็นคนว่างงานแล้วสินะ ถ้านายไม่ว่าอะไรแล้วก็ ไปงาน Super Actor รอบคัดเลือกกับฉันได้ไหมอะ หืม Super Actor งั้นเหรอ ปาร์ตี้ฉลองการลาออก มันเป็นรายการออดิชั่นที่สถานี SBC กำลังผลิตอยู่นะ ฉันลองสมัครเล่นๆดู แต่ก็ผ่านรอบแรกไปนะสิ แต่ว่าเมื่อรืนนี้ แต่ว่าเมื่อรืนเช้ามีการคัดเลือกรอบแรกกับสัมภาษณ์ด้วย ฉันกังวลนิดหน่อย ไปด้วยกันนะ อืม ได้สิ อืม ทำไมจะไม่ได้กันเล่า อืม คำขอของเพื่อน คิมแดยอง ที่ฉันตอบตกลงไปเพราะฤทธิ์ของสุรา และแล้ว รับบัตรคิวนี่ไว้นะครับ แล้วรอเรียกชื่อนะครับ ฮะ วันนี้คุณต้องแสดงบทบาทนี้นะครับ เอ่อ นี่คือบทละครสั้นนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย สี่เหลี่ยมสีดำนี่มันคือ บทละครสั้นที่ได้รับมาอย่างไม่คาดฝันนี่ มันกำลังจะ <laughs> เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไปอย่างสมบูรณ์เลย 1 บทละครสั้น ชื่อเรื่องไม่ระบุ เกรด F ไม่สามารถตัดสินได้ ชายผู้หวาดกลัวกำลังเตรียมอ่านบท เอาละขอร้องสิ ขอร้องให้ฉันไว้ชีวิตนายสิ โอ้ เสียงกรีดร้องน่าจะดังกว่านี้หน่อยนะครับ ผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เลย 2. บทละคร ชื่อเรื่อง นักจิตวิทยาอาชญากรรม กำลังเตรียมอ่านบท 3. บทภาพยนตร์ ชื่อเรื่อง คนไร้ค่าภาคหนึ่ง บท คิมจิน กำลังเตรียมอ่านบท ไร้ประโยชน์นะ 4. ภาพยนตร์ ชื่อเรื่อง บทบาท กำลังเตรียมอ่านบท 5. บทละครชื่อเรื่อง นำดัน บท ไม่ทราบ กำลังเตรียมอ่านบท เงินประกันนี่มันเท่าไหร่กันแน่ 6. บทละครภาพยนตร์ ชื่อเรื่อง บทฮันบอนโฮ กำลังเตรียมอ่านบท กำลังเตรียมอ่านบทใน เตรียมพร้อมแล้ว คุณได้เลือกบทละครชื่อเรื่อง ไม่ทราบ แล้วนี่เป็นบทละครที่มีความสมบูรณ์สูงมาก สามารถอ่านได้ 100% กำลังแสดงรายชื่อตัวละครที่สามารถอ่านได้ กำลัง ฮะ อะไรเนี่ย เริ่มการอ่านบท การแสดงนี้ คุณเรียนมาจากที่ไหนเหรอคะ คุณจบสาขาศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยเหรอ หรือว่าเรียนจากต่างประเทศนะ เปล่าครับ ผมเรียนจบสาขาการออกแบบจากมหาวิทยาลัยในจังหวัดคยองกีโดนะครับ ผมเรียนรู้การแสดงด้วยตัวเองนะครับ โห เรียนรู้ด้วยตัวเองงั้นเหรอ งั้นการแสดงเมื่อกี้นี้คุณทำได้ยังไงกันล่ะเนี่ย มันเป็นการแสดงที่มีระดับสูงมากเลยนะ นะจ๊ะ ฮะ แต่ก็ดูไม่ยากเท่าไหร่นี่ครับ งั้นขอตัว อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง อย่าเอาการแสดงของผมไปออกในรายการนะครับ ไม่อย่างนั้นผมจะฟ้องพวกคุณแน่ โอ้โห สตันดิครับ เขาแค่ดูบทย่อแป๊บเดียว แต่แสดงได้ถึงขนาดนี้ แล้วบอกว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองอีก โกหกแน่นอน นั่นมันยิ่งกว่าอัจฉริยะซะอีก ในวงการบันเทิงที่เหมือนป่าใหญ่แบบนี้ บางครั้งก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาได้งั้นสินะ อืม <laughs> บ้าชิบ หายโคตรๆเลย อยู่ๆก็ให้แสดงก็ลองทำดู แต่พอได้สติอีกที ก็รู้สึกอับอายสุดๆไปเลย แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันคืออะไรกันเนี่ย สี่เหลี่ยมสีดำนี่ วันก่อน โอ๊ย ปวดหัวสุดๆ เมื่อวานคงดื่มหนักไปแหง แล้วฉันกลับบ้านมาได้ยังไงล่ะเนี่ย จำได้แค่ถึงร้านที่สอง แน่ใจว่าโยนใบลาออกใส่หน้าไอ้เจ้านายหน้าคางคกนั่น ออกเว้ยไม่อยู่ แล้วก็ไปฉลองกับเพื่อนๆ จนถึงร้านที่สอง เอ้ย อ๋อ ไม่รู้ละ ยังไงก็คงกลับมาถึงบ้านแล้ว อื้อหือ คิมแดยอง อะไรอะ โอ้โห เสียงเหมือนคนจะตายเลยนะ แต่ก็ดีที่กลับบ้านได้นั่นเองเนี่ย เฮ้ย พวกเราไปดื่มกันมาเท่าไหร่เนี่ย ความจำฉันมันหายไปหมดเลย เฮ้จำไม่ได้เหรอ เมื่อวานนายดื่มอยู่ดีๆก็หายไปประมาณ30นาที ตอนนั้นไปทำอะไรมาเนี่ย เฮ้ย จะจำได้ยังไงเล่า แล้วนี่โทรมาทำไมอะ เอ้ย ไอ้นั่นก็จำไม่ได้เหรอ นายตกลงจะไปดู Super Actor รอบคัดเลือกกับฉันไง อืม อะไร actor วะ นึกแป๊บ Super Actor งั้นเหรอ Super Actor สถานีโทรทัศน์ SBC จัดรายการออดิชั่น เพื่อค้นหาดาวดวงใหม่ที่ซ่อนอยู่ ตั้งแต่เด็กฝึกยันคนทั่วไป สมัครกันเยอะมาก เป็นที่พูดถึงมากในตอนนี้ นายชอบการแสดงเป็นงานอดิเรกไม่ใช่เหรอ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นนักแสดงจริงๆแล้วเหรอ หนวกหูเฟ้ย เมื่อวานผ่านรอบแรกแล้ว ก็เลยขอให้ไปด้วยกันไง พรุ่งนี้เช้ามีการคัดเลือกรอบแรกนะเว้ย สัมภาษณ์ก็ด้วยอะ ครับครับ แดยองเอ๋ย ฉันจำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อวานน่ะ ถ้างั้นก็ลืมๆมันไปเถอะนะครับ เอ้ย ฉันกังวลนะเว้ย แค่มาให้กำลังใจหน่อยก็ได้เนี่ย หลังเสร็จแล้วฉันจะเลี้ยงหมูสามชั้นกับเหล้าโซจูเลยนะเว้ย ให้เท่าที่นายต้องการเลยเป็นไง อ่า ไม่เอาครับเฮ้ย กรรมการที่ตัดสินพรุ่งนี้น่ะ คือฮงฮเยยอน ฮะ ฮงฮเยยอนเหรอ วันต่อมา เฮ้ย ส่งฮงฮเยยอน ส่งฮงฮเยยอน สุดท้ายก็มาจนได้ แต่ก็ได้เห็นนักแสดงสาวสวย ฮงฮเยยอน กู๊ดจ็อบ ที่นั่งเต็มไปกว่าครึ่งแล้วนะ เราไปนั่งตรงนั้นกันเถอะ นี่อูจิน ฉันตื่นเต้น อะไรเนี่ย ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็เคยแสดงฟรีในชมรมการแสดงแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่า อีกไม่กี่นาทีต่อมา อูจิน แย่แล้ว ฉันปวดฉี่มากเลยอะฉี่จะราดแล้วอะ หา เพิ่งนั่งเองนะเฟ้ย นายพูดอะไรของนายเนี่ย รีบไปห้องน้ำเลย ถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนแสดงขึ้นมาซวยแน่ ไม่ได้แบบนั้นน่ะ ถ้าเรียกชื่อฉัน นายก็รีบติดต่อฉันมาเลยนะ เข้าใจแล้วครับ รีบไปรีบกลับมา เฮ้ย แต่ถ้าฉี่ราดก็คงน่าสนุกดีนะ คงกลับมาสัก3 นาทีละมั้ง 10 นาทีต่อมา เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมยังไม่กลับมาอีก ถ้าอยู่ๆถูกเรียกชื่อขึ้นมาแล้วก็ คิมแดยอง คิมจุนซู คิมแทจองครับ ฮะ เรียกตามชื่อเหรอ เขายังไม่มาเลยนะ <laughs> ไม่หรอกมั้ง ฟังผิดไปแง่แง่ คิมแดยอง คิมจุนซู คิมแทจองครับ แม่งเอ้ย แย่แล้ว เจ้าบ้าคงติดอยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลยอะ ขอโทษนะครับ ผมเป็นเพื่อนของคิมแดยองครับ ตอนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ผมจะรีบไปตามเขามาให้นะครับ หืม เพื่อนคุณเป็นคนแรกนะครับ รอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอก ถ้าไม่มาเร็วๆนี้แล้วก็คงถูกคัดออกนะครับ อะไรนะครับ ถูกคัดออกเลยเหรอ ขอเวลาอีกนิดนึงเถอะนะครับ น่าเสียดายนะ ถ้าถูกคัดเลือกออกแบบเนี้ย อ้ายสักครู่นะครับ อ่า มีปัญหานิดหน่อยนะครับตรงเนี้ย อ๋อโอเคครับ ได้ครับ อ่า ได้เลยครับ โห ได้แล้วเหรอ <laughs> เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวพอคิมแดยองมาแล้ว ผมจะพาเข้าไปเองนะครับ ตามผมมาทางนี้ได้เลยนะครับ โอ้ยขอบคุณมากนะครับพี่สุดหล่อ คิมแดยองนายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ฮะ การออดิชั่นรอบแรกกำลังจะถ่ายอยู่แล้วนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวผมจะพาคุณไป เขาเรียกให้ฉันมา ก็เลยมา แต่นี่มัน เขาเรียกให้ฉันมา ก็เลยมา แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ ว้าว ไม่จริงนะ นั่นฮงฮเยยอนนี่ สวยจริงๆด้วย ทำเอาอึ่งไปเลย คุณเป็นเพื่อนคิมแดยองใช่ไหมครับ รับนี่ไว้แล้วรอสักครู่นะครับ ฮะ งานวันนี้คือการแสดงนะครับ นี่คือบทสั้นที่เขาต้องแสดงนะครับ ฮะ ระหว่างที่รออยู่ ถ้าเบื่อก็ลองอ่านดูนะคะ นี่มันอะไรอะไอ้สี่เหลี่ยมสีดำเนี่ย ฮะ ฮะโอ้โดนดูดว้าวว้าวฟูชุบ อะไร ที่นี่มันที่ไหน นี่ฉัน เมื่อกี้แน่ๆเลย มือฉันไปโดนไอ้สี่เหลี่ยมแปลกๆข้างๆบทนั่น ตอนนี้ฉันถูกดูดเข้ามาในนี้งั้นเหรอ นี่มันหนังหรือไง ฮะ นี่ 1บทละครสั้น ชื่อเรื่องไม่ระบุ เกรด F ไม่สามารถตัดสินได้ เป็นบทละครที่มีความสมบูรณ์ต่ำมาก เป็นบทละครหรือบทภาพยนตร์ที่เสียหาย ไม่สามารถอ่านได้ 100% สามารถแสดงได้ประมาณ 10% บทที่เสียหาย บทละครสั้น บทภาพยนตร์เหรอ เมื่อกี้คนนั้นเขาบอกว่าเป็นบทละครสั้น แล้วก็ยื่นมาให้ฉัน นี่มันบทละครสั้นอันนั้นหรือเปล่า อือหือ มีตัวเลือกด้วยเหรอ A ชายผู้หวาดกลัว B คนร้าย อะไรกันเนี่ย เอ ชายผู้หวาดกลัว ชายผู้หวาดกลัวกำลังเตรียมอ่านบท ฮะ เตรียมพร้อมแล้ว บทที่เสียหาย ภาพยนตร์สามารถแสดงได้ประมาณ 10% เสียง นี่ เสียงใครอ่ะ มีคนอยู่ที่นี่นะครับ เริ่มการอ่านบท ฮะ จู่ๆสถานที่ก็เปลี่ยนไป ที่นี่ที่ไหนอะ ในป่า เป็นความฝันหรือเปล่านะ ถ้าเป็นความฝันก็ชัดเจนเกินไปแล้ว อะไรกันนะ นี่มันความจริงงั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนี ต้องรีบหนี วิ่ง ต้องวิ่ง ห้ามหยุดเด็ดขาด แต่ทำไมฉันถึงกำลังวิ่งอยู่กันนะ เมื่อกี้ยังอยู่ในพื้นที่สีดำอยู่เลย ทำไมฉันถึงกำลังวิ่งอยู่ ก็เพราะว่ากำลังถูกไล่ล่าอยู่ไง ฉันกำลังถูกไล่ล่าอยู่ หยุดวิ่งได้แล้ว ไม่นะ เจ็บ ทำไมถึงเจ็บจริงๆอะ เพราะแก ฉันถึงได้หิวไง อย่า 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 อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา ช่วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย นี่มันเป็นความจริงเหรอ โอ้ยเหงยอะไร นี่มันเป็นความจริงเหรอ ผมขอร้อง อย่าทำอะไรผมเลย ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะครับ ต้องขอร้อง ทำไมขอร้องแล้วก็ ฉันจะตายจริงๆแน่ ได้โปรดช่วย เอื้อ เลือดออกด้วยเหรอ ทำให้เสร็จแล้ว ไปกินพิซซ่าดีกว่า <laughs> การอ่านบทสวมบทบาทเสร็จสิ้นแล้ว